สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนหวยนะครับ ช่องชัยดวงเฮงทุกท่านกันเลยนะครับ ก็สำหรับในรอบที่แล้วนะครับ ลาวพัฒนาเนี่ยออกไปใน 54 นะครับ ซึ่งที่ทำไปเนี่ยสูตรอีกสูตรหนึ่งเนี่ยก็มีเข้า 3 ตัวนะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะครับ เลขที่มันออกเหมือนกันคล้ายๆกันก็จะมาใช้นะครับในสูตรเดียวกัน รอบที่แล้วเนี่ยที่ออก 3 ตัว 853นี่ก็เข้าในที่ใน 3 ตัวนะครับเนาะอ่ะนี่แหละนะรอบนี้เลขออก 54 นะครับเลขออก 54 ตรงๆเนี่ยนะครับก็นะครับทั้งบนทั้งล่างเนาะซึ่งจะมาใช้ในสูตรเดียวกันนะครับเนาะอ่ะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับรอบที่แล้วที่เป็นในที่ใน 53 เนี่ยนะครับ53 ก็เข้าแค่ในตัวเด่นนะครับมีแค่ใน53 เนาะก็เกือบๆนะแต่มันก็ยังมีในตัวเด่นอยู่นะที่ผมเน้นให้นะมี 5 มี 4 นะแต่ตัวเจาะไม่เข้านะครับอ่ะมาดูล่าสุดนะเลขที่ออกในที่ใน 54 นะครับก็ล่าสุดหนีออกไปก็ไปเอาช่วงก่อนหน้านี้มาด้วยนะครับเป็น 7 7 7 9 8 5 3 ออก 53 แล้วก็มาออก 54 เนาะ นะ รอบต่อไปจะออก 55 หรือเปล่านะครับเนาะ19 นะครับออก 54 นะก็จะมีในช่วงก่อนหน้านี้ออกเหมือนกันนะครับเป็น 8 2 1 7 2 4 ถัดมาเป็น 1 5 4 2 5 4 เนาะอันนี้มาออกบนเนาะถัดมาเป็น 54 แล้วก็ 1 2 2 6นะอันนี้เป็นช่วงหนึ่งนะฮะก็มีก่อนหน้านี้นะที่ออกแบบนี้อยู่นะครับก็จะเป็นในที่ใน 0 0 1 9 9 2 2 7 6 4 3 5 4 แล้วก็จะเป็นที่ 1 1 5 7 6 7 นะครับอันนี้จะเป็นในที่ที่มันออกแบบนี้นะครับก่อนหน้านี้ก็มีออกมาล่างนะเหมือนกันในช่วงล่าสุดเป็นในที่ใน 6 6 8 4 1 8 6 0 4 5 4 6 8 นะครับแล้วก็จะไปในที่ใน 3 1 6 1 8 9 นะครับอ่ะอันนี้ก็ออกล่างเนาะมาบนมาบนแล้วก็มาล่างนะครับเอาอีกสักช่วงหนึ่งแล้วกันนะครับอีกช่วงหนึ่งก็จะออกไปนะครับในที่ใน 0 0 8 0 8 7 9 เนาะถัดมาเป็น 1 0 6 2 5 4แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นในที่ใน7 7 4 5 5 5 1 4อ่ะโอเคนะครับนี่แหละนะเท่าที่ดูแบบนี้แล้วนะครับถ้าดูจากสถิติเนี่ยนะครับจะมีเด่น1หรือเปล่านะครับเนี่ยมี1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 นะแต่1เนี้ยไปออกข้างหน้าเนาะ นะครับติดเด่น1หรือเปล่าหรืออาจจะติดในที่ในเลขพี่เลขน้องนะครับอาจจะเป็นในที่ใน5กับ6ก็ได้นะครับเดี๋ยวมี6มี6เด่น 1แล้วก็เด่น5กับ6เนี่ยหรือจะนำมาจับคู่กัน1 5 1 6นะครับเนาะอ่ะแต่ถ้าดูวิเคราะห์เจาะลึกเข้าไปกว่านี้นะครับก็คือจะตรงเนี้ยจะมาในที่ในเลขเด่น ในหลักแสนนะครับ หลักแสนจับมาเพิ่มแต้มนะครับหลักแสนจับมาเพิ่มแต้มก็จะได้ใน2ตัวมา1ตัวนะครับโดยที่ในช่วงนี้นะครับ1 1เพิ่มไปเป็น2นะนี่ก็มา1มา2บนมาล่างนะครับ7 7เพิ่มไปเป็น8ก็มา7นี่มาบนมาล่างเหมือนกัน0เพิ่มไปเป็น1ก็มาล่าง นะครับสถิติ3ช่วงนี้มาล่างทั้งหมดเลยนะครับอันนี้เหมือนกันนะ1เพิ่มไปเป็น2นะครับอ่ะทักปึ๊บมาบน นะครับอ่ะก็แสดงว่ามาได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะสถิติก็มาล่างเยอะนะครับช่วงหลังๆนี้เนาะมาถึงในช่วงนี้แล้วก็ล่าสุดก็แสดงว่าอ่ะ2 2เพิ่มแต้มไปก็จะได้3นะครับเด่น2เด่น3แล้วตรงนี้นะครับก็จะจับคู่กับตัวไหนนะครับจับคู่กับตัวไหนก็คือเอาตรงนี้เลยแหละนะครับจับมาบวกกัน นะครับหลักแสน นี่หลักหมื่นหลักพันเนี่ย จับมาบวกกันนะครับในช่วงนี้ นะอันนี้1 1บวกกับ5เป็น6 6บวกกับ4ก็จะได้ในที่0เพิ่มไป1แต้มนะครับลดมา3แต้มนะก็จะเป็น0 9 8 7นี่แหละ เนี่ยก็1 2นี่เนี่ยมาออกในที่ในล่าง อันนี้เหมือนกัน6บวกกันกับ7เป็น13 3บวกกับ4ก็จะได้7เพิ่มแต้มไปเป็น8ลดแต้มมา3แต้มก็จะเป็น6 5 4ก็อ่ะเดี๋ยว7 7 5มา7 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 6แล้วก็มาทั้งบนทั้งล่างในงวดนี้ อันนี้เหมือนกันนะครับ0บวกกับ4ได้4 4บวกกันกับ5ได้9นะครับเพิ่มไป1แต้ม ลดมาก็จะเป็นที่8 7 6นะครับก็จับคู่ไปนะก็จะเป็นในที่1 6นี่ ก็มาในล่างนะครับ ส่วนในช่วงนี้1บวกกันกับ0ก็จะได้1 1บวกกับ6ก็จะได้7นะครับเพิ่มแต้มลดแต้มเป็น6 5 4ก็มาจับคู่ชุดก็จะได้1 4อันนี้มาบน แสดงว่าล่าสุดต้องนำตรงนี้บวกกัน2บวกกับ8ได้0และ0บวก5ได้5เพิ่มไป1แต้ม ลดมาก็4 3 2ได้ในชุดนี้2กับ3มาจับกับในชุดนี้เนี่ยมีตรงนี้มาชนกับ5กับ6อาจจะเน้น5 6ก็ได้ถ้ามันหลายคู่นะครับถ้าจับชุดเต็มๆเลยก็อาจจับไป2กับ3ก็จะได้10ชุดนะฮะ ก็จะเป็นที่ใน2 2 3 4 5 6ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับบางทีหวยออกมาแล้วก็อาจจะไม่มีตัวเลขในนี้เลยก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับก็นี่แหละนะครับหรือจะเนี่ยมันชนกันกับ5กับ6ในเด่นเท่าที่ดูมันมี5มี6แทบทุกๆช่วงเลย นะครับเนาะ ก็อาจจะเนี่ยเน้น5กับ6เนี่ย เผื่อมันจะคาดเคลื่อนเนี่ยก็อาจจะเอา6ชุดนี้ก็ได้ นะครับควรจะถูกเนาะซื้อตัวไหนก็ถูกนะครับไม่จำเป็นต้องไปซื้อเยอะนะครับหรือจะจับ1มาใส่เนี่ยให้มันเป็น3ตัวนะอาจจะเป็น1 2 4 1 3 4 1นะครับ2 5 3 5ก็ได้เนี่ย นะก็ลองนำไปพิจารณากันดูด้วยกันนะครับเนาะตรงนี้ ก็มีเลขเด่นนะ7 7แต่นี้มันเบิ้ล6ก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยเด้อนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์เนาะนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องนะครับแล้วก็จะได้แนวหาแนวทางดีๆหาสูตรดีๆมาให้ได้ดูให้ได้รับชมกันนะครับเนาะตรงนี้ก็ได้เลขเด่นนะครับเนาะ เนี่ย นำหลัก10เนี่ย หลัก10เนี่ยแต่ละงวดเนี่ยนำไปเพิ่มแต้มก็ได้นะครับ5เนี่ย5เพิ่มไปเป็น6นี่ก็มา6 5เพิ่มไปเป็น6นี่มา5มา6 6เพิ่มไปเป็น7นี่มา6 5เพิ่มไปเป็น6ตัวนี้ก็มา5เนี่ย ก็ล่าสุดนำหลัก10ถ้าหลัก10เพิ่มแต้มตรงนี้ก็1 1กับ2เนี่ยมันก็มา2ก็มาชนนะหรือจะเน้นในชุดในเด่น2ก็ได้นะครับเนาะ เนี่ย ถ้าใครทุนน้อยเนาะอาจจะเน้น หนักๆไปที่ในเด่น2ก็ได้นะครับ ก็ลองนำไปพิจารณากันดูแล้วกันนะครับสำหรับในที่ในสูตรนี้ถ้าหวยลาวเลขออกนะครับ54นะครับเลขออก54ไม่ว่าจะเป็นบนหรือจะเป็นในที่ในล่างเนี่ยต้องนำสูตรนี้ไปใช้นะครับยังไงก็ขอให้โชคดีถูกแตกกันตรงๆแล้วกันใครที่ไม่เคยถูกเลยก็ขอให้ถูกขอให้โชคดีกันในคลิปนี้เลยนะครับวันศุกร์ถูกหวยลาววันเสาร์ก็ขอให้ถูกหวยลาวหวยไทยแล้วกันนะครับเนาะโอเคนะฮะเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ